ค่ะพ่อเซียนกลางดง
สวัสดีครับคุณแม่พาโชคแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ
ค่ะ มื้อนี้กะ มาสายแน่ค่ะพ่อเซียนมื้อนี้แอดมินกะยากงานติดลูกค้าพ่อเซียนอากาศหนาวๆแน่ลูกค้ากะ
ครับ
เริ่มมีลูกค้ามาเสริมสวยมาสระผมมาเห็นหยังละ
ก็ บ่เป็นหยัง พ่อเซียนก็
ค่ะ
เสียหญ้าผักรดน้ำผักพอดีล่ะถ้า
ค่ะ
ครับ
สวยกับท่านอยู่ดอกเนาะพ่อเซียนท่านก็เที่ยงกลัวๆหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนหมู่ว่านนี่ เดี๋ยวเด้อเบิ่ง ดี เอ็น เอ หมู่ว่านนี่กับเข่าอยู่เด้พ่อเซียน
ครับ
เดี๋ยวนะคะ แนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงหมู่ว่านนี่เข่าตัวเน้นตัวหนักของพ่อเซียนสามตัวบนที่พ่อเซียนเน้นนะคะ
ครับ
เข่าเจ็ดสี่พิเศษบนแล้วก็เข่าเจ็ดหก พิเศษล่าง เข่าบนล่างค่ะ เข่าโตเน้นโตหนักค่ะหมู่ว่านนี่ค่ะ
ครับ ก็ดีใจนำ เอฟ ซี ครับ ที่หมู่บ้านผู้ใดตามก็คงสิโชคหมานอยู่เนาะ
ค่ะ
ถ้าผู้ใดก็เพิ่งเข้ามาเบิ่งใหม่ของแหม่มพาโชคก็ ท่านได้ ติดตามเบิ่งก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะงวดนี้เนาะ
ค่ะ
ผู้ใดเคยมาเพิ่นก็สิเห็นอยู่ดอกฮู้อยู่ดอกว่าเป็นจั่งใด
ค่ะ
สำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่เพิ่นทันได้รู้นะ ก็ ทดลองเบิ่งติดตามเบิ่ง เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ บางเทื่อก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ค่ะ
เลขก็ได้เนาะ
ค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนนี่ ที่หลุดมาตั้งแต่วันที่สิบเขาติดต่อมาสองมื้อละพ่อเซียน
ครับ
ค่ะ มื้อนี้ถ้าเขาก็เป็นมื้อที่สามค่ะ
ครับ
สถิติของพ่อเซียนน่ะ เขาติดต่อเดินดี สถิติเก้าเก้ามื้อพ่อเซียน
ครับ
ค่ะสำหรับสูตรของพ่อเซียนกลางดง
ก็มื้อแล้วก็วัน วันที่สิบมาหลุดเนาะ
ค่ะ
สิบหลุดบ่เข้าเลยแล้วก็
ค่ะ
สิบเอ็ดสิบสองก็เข้าเข้าหลายน้อยนำ
ค่ะ มื้อนี้มื้อที่สามค่ะหลังจากหลุดวันที่สิบเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ มีแนวทางให้ เอฟ ซี เก่าหรอกครับมื้อนี้ก็ ให้ เอฟ ซี มันหมานนี่เก่าหรอกครับ
ค่ะ
ก็เข้าหลายๆน้อยเนาะ
ค่ะ
อยากให้ เอฟ ซี ได้เงินใช้เงินสอยช่วงใกล้ปีใหม่แล้ว
ค่ะ
ครับ ก็พอได้ค่า ปลาทูค่ากับข้าวกับน้ำเนาะ
ค่ะ
ก็ เอฟ ซี ก็ว่าอยู่เล่นบ่หลายดอกพ่อเซียนเอ้ย ทั้งเช่นพ่อเซียนกลางดงก็ดีใจนำเฮาก็เล่นบ่ งมงายเนาะเขาเอิ้นเนาะ
ค่ะ
คือก็พอได้ ค่ากับข้าวกับน้ำก็ดีแล้วล่ะ
ค่ะ
พอได้ฟังไป
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าแนวทางตัวเลขก็มันออกซุมื้อเนาะ
แม่นครับมันออกทุกมื้อเราก็เล่นไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เราก็บ่ได้ซีเรียสมันคันเราได้แล้วเราก็หยุดก็ได้บ่เป็นหยัง
ค่ะ
คันเราบ่ได้ได้เราก็จึงตามเราได้เราก็หยุดไปพักไป มื้อหน้าก็เล่นใหม่อีก
ค่ะ
ครับอืมเราก็บ่ต้องไปซีเรียสมัน คือว่าล่ะเนาะ
ค่ะ
มันก็มีหลายน้อยคือว่าล่ะ
จากน้อยจากเล่าแล้วคันคือเมื่อวานนี่พ่อเซียน
เออจักน้อยจักลาวแล้วก็ซื้อบ่หลายบาทก็หมดหลายเดะมันหลายโตเนาะ
ค่ะ มันหลายน้อย
บางเทื่อเออ มันหลายน้อยหลายโตบางเทื่อก็ให้สองหกบางคนก็บ่จุใจเดะสมมุติเนาะอืมสองหกมันสิเป็นสองเก้าบ่เพิ่นว่าแม่นบ่ล่ะ เอฟซี
ค่ะ
ก็คิดอำลำอำลำเด้เพราะว่าส่วนมากมันอยากเป็นจั่งซั้นเดะส่วนมากมันแบบสองหกก็กลายเป็นสองเก้าก็ได้เนาะคือว่าเนาะมันก็เลยเป็นหลายตัวไปเนาะคุณแหม่มพาโชคเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าทางพ่อเซียนกระโดงก็บ่อยากให้หลายตัวดอกคันให้ไปถึงสองหกสองเก้ามันก็สิแฮ่งยาวไปหน้าแม่นบ่ล่ะให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเอาเนาะ
บ่ได้ให้ตัวเลขเด้อพี่น้องพอเซียนกลางดงสมมุติให้ฟัง
สมมุติสมมุติซื่อๆครับบ่ให้ตัวเลขเด้อ
ค่ะ ค่ะ
สมมุติให้ฟังซื่อๆ
ค่ะ
อือเฮา
บัดนี้ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงนี่ เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยสุดยอดอีหลี
ครับ
ทำลายสถิติแบบ เข้าติดต่อเดินดีได้ฮอดเก้ามื้อนี่มันสุดยอดอีหลีว่าซั่น เอฟ ซี เพิ่นว่าพ่อเซียน
ครับ สำหรับเรื่องของทางวัดก็ที่ว่าสิบวชก็หลังหวยใหญ่ออกเนาะรัฐบาลไทยสิบหกก็จั่งสิเข้าไปติดต่อพระอาจารย์เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นทันได้ทางเซียนกระดงก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิบวชมื้อใดแต่ว่าเพิ่นก็ว่าปลายเดือนนี้ล่ะ
ค่ะ
ก็หลังหวยใหญ่ออกเนาะ
ค่ะ
ทางพ่อเซียนกลางดงก็จั่งสิเข้าไปหาพระอาจารย์ให้พระอาจารย์เป็นผู้ชี้แจงเนาะ
ค่ะ
สำหรับผู้ใดสิร่วมทำบุญนำทานก็ช่วยกองบวชเพิ่นก็จั่งว่ากันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ากำหนดการเพิ่นคันได้มีก็ต้องรอพระอาจารย์เป็นผู้ชี้แจงนะ
ค่ะ
ครับประมาณหลังจากหวยรัฐบาลไทยออกวันที่สิบหกเนาะ
ค่ะ
ทั้งพ่อเซียนกลางดงกับคุณแหม่มพาโชคก็จั่งสิเข้าไปหาพระอาจารย์เนาะให้พระอาจารย์เพิ่นชี้แจงเนาะ
ค่ะ
เฮาก็จั่งสิมาชี้แจงกันว่าจั่งใดจั่งใดบุญมื้อใดเพิ่นสิตั้งกองบวชมื้อใดเนาะ
ค่ะ
สำหรับผู้ใดอยากทำบุญทำทานกับกองบวชเนาะครับ
รอให้มันมันชัดเจนเดี๋ยวจะแจ้งให้อีกเทื่อนึงเนาะ
ชัดเจนครับเพราะว่ามันชัดเจนก่อนครับผม
ค่ะ
เก็บเงินไว้ก็ได้ครับ เอฟ ซี บ่ได้อยากทำบุญมันก็ว่าโอ้พ่อเซียนมื้อใดเนาะเลยว่าพ่อเซียนก็เลยว่ามันทันแน่นอนดอกให้เพิ่นแจ้งกำหนดการมาก่อนครับผม
แต่ข่าวๆก็คือสิ้นเดือนนี้ละ
ครับสิ้นเดือนแน่นอนแต่บ่ฮู้ว่ามื้อใด
ค่ะ
ต้องเข้าไปหาพระอาจารย์อีกเทื่อหนึ่ง
ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ที่รออยากทำบุญบวชเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะเดี๋ยว
เพิ่นก็อยากได้กองบวชนำเนาะทำบุญบวชนำจั่งซี้นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้ชัดเจนก็นี่เดี๋ยวทางช่องแอดมินกับพอเซียนกลางดงจะแจ้งให้อีกเทื่อนึงพี่น้องค่ะ
ครับให้ชัดเจน ครับผม ครับผมครับ
ค่ะ
เอาหันมาหาของเฮาเนาะบัดนี้เนาะ
ค่ะวันนี้สำหรับแนวทาง เอ่อฮานอย มื้อนี้มีแต่ฮานอยเด้เนาะพอเซียน
เอา มื้อนี้มีแต่ฮานอยครับมื้อนี้
ค่ะ เพียงใดเมื่อคืนนี่ หนาวคักพ่อเซียนเมื่อคืนนี่ทั้งบ้านเนาะ
โอ้ ลมครับลมหนาว ลมหนาวมาก
จนได้แม่พระโชคจนได้ไปจกเสื้อแขนยาวแบบรุ่นมีหมวกมาหาใส่แม่น่ะหนาวทั้งหนาวทั้งลมเมื่อคืนพ่อเซียน
หนาวลมครับ วันนี้ พอเซียนเครื่องทำน้ำอุ่นก็เสียต้องใส่สิได้ต้มน้ำอาบครับ บ่ไหวพอเซียนซักเอาเลยคันอาบน้ำเย็น พอเซียนสู้บ่ได้
พ่อสวเนาะอาบน้ำเย็นบ่ค่อยได้
อาบน้ำเย็นบ่ได้เลยครับ
ผู้สูงวัยพี่น้องค่ะ
อาบนี่ สะบั้นเลยล่ะ
พ่อสว
ซักเลย ต้องต้มน้ำอาบบ่ได้ก็น้ำอุ่นครับ
ค่ะ
เครื่องทำน้ำอุ่นก็ตาย
อากาศ ค่ะ
ช่างก็บ่มีซ่อมแถวนี้โอ้ผู้ใดเป็นช่างก็มาซ่อมให้พอเซียนได้เด้อ เครื่องทำน้ำอุ่นก็เสีย ใช้บ่ได้ก็เลยได้อาบน้ำเย็น แต่ว่าสู้บ่ไหวก็ต้องต้มน้ำคือเก่าล่ะครับ
ค่ะ
อืมเอา มาแนวทางเฮาเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็สิได้ไปหาจุดจ๋าหา แล่นเนาะ วันนี้มีแต่น้อย
ค่ะ
ครับ สามตัวก็ ให้ไปที่สี่ห้าศูนย์ครับ ก็คือสี่ห้าศูนย์ก็คือเป็นตัวเน้นนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็มี สองตัวก็มีเก้าสี่ หกศูนย์ หนึ่งเก้าครับ แล้วก็มีสี่ศูนย์กับหนึ่งเจ็ดครับ
ค่ะ
ครับอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ สามตัวก็ให้ไปที่สี่ห้าศูนย์ครับ ก็คือเป็นตัวตัวเด่นแหละครับไป ตัวรองก็มี เก้าสี่หกศูนย์ หนึ่งเก้า แล้วก็มี สี่ศูนย์กับหนึ่งเจ็ดเป็นตัวกันครับ ครับก็มีมีซ้ำนี่แหละครับซ้ำเข้าครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
สำหรับแนวทางฮานอยของพ่อเซียนกลางดงเนาะค่ะ อ๋อสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดรอคอยแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนมือนี่กะ พิจารณาจวดจาดพี่น้องค่ะ ค่ะ ทางช่องแหม่มพาโชคกาดีใจนำ เอฟ ซี ผู้เพิ่นโชคดีเด้อเมื่อวานนี่สำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงแตกตัวนิ่นตัวหนักเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อเซียน กลางดงเด้อที่ เอาแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ให้เพิ่นมีโชคมีหมานมีโชคมีลาภกันค่ะ พ่อเซียนค่ะสำหรับ
ครับ ครับ
ฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อเซียนสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงฮานอยมื้อนี้สิบสามธันวาหกห้าเนาะค่ะ สี่ห้าศูนย์เน้นไปที่สี่ห้าศูนย์เด้อพี่น้องค่ะตัวขีดเส้นใต้สีแดงเนาะตัวเน้นตัวหนักค่ะ ส่วนตัวรองมีเก้าสี่มีหกศูนย์มีหนึ่งเก้ามีสี่ศูนย์มีหนึ่งเจ็ดค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รอคอยแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงก็แคปหน้าจอเก็บไปพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้แนวทางของพ่อเซียนแตกตัวเน้นตัวหนักเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดรอคอยกับพิจารณาค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดขัดกับพานทางช่องก็เสนอไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น แนวทางตัวเลขมีเข่ามีรุดไทยวิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพี่น้องค่ะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดลงทุนทางช่องกะ ขออวยพรขอให้โชคขอให้หมาน ซื้อน้อยใดก็ให้แตกสองโตสามโตโป่งปังพี่น้องค่ะค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยกันสุขูสุขคนสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดลงทุนมือแรงเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชคขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ